สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 5 ธันวาคม 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลกุดว่า อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศกันนะครับแจ้งวันหยุดนะครับไม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ปลายปีพี่น้องนะบรรยากาศซบเซานะครับ ช่วงนี้ราคาควายก็อ่อนนะครับ นะครับ ยางเลาะเล่นไปนะครับเอาสำหรับ ท่านที่นะครับ เลี้ยง ปศุสัตว์นะครับเอานะครับ ควายเนื้อก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับควายเนื้อก็ไปได้ดีนะราคาอ่อนแต่ว่าก็ซื้อขายกันคล่องอยู่นะครับซื้อขายกันตลอดนะครับ ควายเลี้ยงตึงมือนิดนึงนะครับ ควายงามยิงตึงนะครับ ควายงามราคาตกนะครับควายงามยิงตึงนะครับแต่ว่าควายเนื้อกับพ่อไปได้นะครับซื้อตลอดนะครับเมื่อนี้ห่างเวียดนามกับเขาอยู่นะครับ ห่างเวียดนามกับเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพายางเลาะเหรียญมึงนะครับ เบิ่งดูอาการแล้วคือยังสิบ่ได้ถามราคาหลายดอกครับไปย่างเลาะเบิ่งไปยืนเบิ่งเขาเจ้าต่อราคากันเบิ่งกันนะครับ FC ก็ถาม เป็นอย่างที่ถามแต่ควายตัวเก่า <laughs> ครับไปถามในห้อยก็อยากเขินคือกันนะ <laughs> ครับก็นะครับ บ่น่าถามนะครับของมันขายยาก <laughs> ของมันขายยากนะครับไปตลาดใดก็เห็นแต่จูงตัวเก่า <laughs> บางทีก็ถามในห้อยก็จนเขินนี่กันนะครับทั้งคนถามทั้งคนขายนะครับ ก็ นะครับ เบิ่งกันไปนะครับช่วงนี้ก็ ช่วงหนาโลนะครับช่วงนี้ ควายดรอปจังหน่อยนะครับก็ อดเอาอดสาเอานะครับ สาวหน่อยสาวหน่อย นะครับข้อก็สวยเลยอ่องข้อสวยด้วยนะครับวงเขาสวยอยู่นะครับเล็บนะครับเล็บงามนะครับ ลูกครึ่งนะครับ ติดมูลามจักหน่อยนะครับ ติดมูลา สาวหน่อยเจ้าบาทครับสาวหน่อย
1,500ครับ
17,500สาวน้อยนะครับ 17,500นะครับเอาโครงสร้างดีนะครับโครงสร้างดีนะครับ ครับ มื่อนี้ทางพุ่นก็มีแต่ควายเนื้อนะครับทางพุ่นก็มีแต่ควายเนื้อมีควายงามมีควายเลี้ยงอยู่2ตัวทางพุ่นนะครับ ส่งสิวันนี้ดอก นะครับ เอานะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
099
099
157
157
4941
4941พี่น้องนะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับสาวน้อยๆติดมูลาจังหน่อยนะครับลูกครึ่งนะครับ ในห้างเวียดนามซื้อบ่ ครับ ควายบ่หลายแต่ว่า เพิ่นก็เน้นไปซื้องัวนะครับ ช่วงนี้เวียดนามซื้อทั้งงัวและควายนะบ่มีควายให้ซื้อก็ นะครับซื้องัวนะครับ มาแล้วเอาทุกอย่างนะครับ วางแต่ได้กำไรนะครับทางนี้เพิ่นต่อราคากันอยู่นะครับ ไปเบิ่งในห้อยเพิ่นต่อราคากันนะ ได้ครับ ครับ
รุดตัวละ 100 จบ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จิตจำนงตรงต่อปณิธานไปจบ ผม 300 ขอ บ่
อืม
ขอนั่นล่ะ ขอน้ำไม้
ครับ
ลีลา มันจะบอก
ในห้างใหญ่ ในห้างใหญ่กับในห้อยใหญ่ต่อกัน
เออ ขอตัวละ 100 ไปจบนี้
ครับ
เอาคนมาเอาเราให้
ในห้างใหญ่นะครับ ในห้างใหญ่เพิ่นต่อราคานะครับ
โอ้ นี่ล่ะ ว่าไว้ไป เล่าให้อยู่
ครับ ลีลาการต่อราคาของนายห้างใหญ่นะ ได้กันบ่
เดี๋ยวเอาสิเดี๋ยวก็น่าบูดได้
<laughs>
คันเฮาขันแม่นเพื่อนนี่ คันเฮาบ่ได้ขายดี เออ ขายได้เลย ตีสอบมาเด้อ ไปบ่ไป
เอาตัวนี้ก็ 8,000 นะ ก็หมื่นเจ้าสองตัว
สามตัว 30,000 แม่ลูก
เออ
แม่ลูก
บ้านมึงที่ว่าฟัง
ได้กันแล้วนะ
น้องไปซื้อเราไปตั้งกระโปรงมองที่แดงๆ อะไร ตั้งแต่ไปแก่ฮอดมือ
รูปไปซั่นนะ รูป 300 นะครับ นายฮ้อยว่ารูป 300 ซั่น นายห้างต่อ <laughs> สามตัว 30,000 แม่ลูก ลูกแม่นะครับ แม่สูง 130 นะครับ กับเอื้อยนะครับ เอื้อยสูงประมาณ 120 บวกนะครับ
จ้างนิดหน่อยไปผมไก่หนึ่ง เจ้าของย่านให้กับเสียเขา
นะครับ สามสาวนะครับ 30,000 พ่วงนี่นะครับ ครับ สามสาว
ใครบอกว่า หลานเขย ให้หลานเขยไป
มื้อนี้บ่มีควายให้เบิ่งดอกนะครับ มีตัวเดียวนะครับ ทางเพิ่นต่อราคา ไปย่างไปรอบนึงกันนะ เป็นตาคือบ่นะครับ เพิ่นสิซื้อกันบ่ เพิ่นจะไปส่งบ่ เพิ่นกันนะ
ขายแล้ว ซื้อใหม่อีก
อ๋อ เพิ่นกำลังสิซื้อกันนะครับ กำลังพิจารณากันอยู่ สาวน้อยสูง 120 เอ้า พ่อพันธุ์ครับ โอ้ วงเขามันคือดีเนี่ย หน้าตาดีนะ ลูกตัวใดนั่น
เจ้าของเก่านี่ซื้อมาเพิ่นว่าลูกเพชรลำโขงครับ
ครับ เจ้าของเก่าเพิ่นว่านะ
แต่ว่าหาบ่ได้เอกสารมา
นะครับ เจ้าของเก่าเพิ่นว่าลูกเพชรลำโขง ยาวอลาดนะครับ ขาหลายนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงก็เลยเบิ่งแบบนี้ แต่ว่ามีฟอร์มอยู่นะครับ ขาดน้ำเลี้ยง เบิ่งทรง เบิ่งทรงกะโหลก เบิ่งทรงนะครับ เบิ่งหน้าเขาแล้วมันมีฟอร์มอยู่นะครับ มีฟอร์มอยู่ สูงประมาณ 100 เกือบ 103 นี่ดอก 100 นะครับ สวงแคบดีนะครับ บ่แม่นควายเราเก่าเด้เพราะว่าสวงแคบดีนะครับ ครับมีฟอร์มอยู่แต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงนะเบิ่งข้ออ่องคอเปิดราคาหลายปานใดนะครับ
20,000ครับ
20,000ครับ ปากใหญ่นะครับปากใหญ่กินหญ้าเก่งเบิ่ง นะหน้าตากะโหลกเปิดดีนะครับกะโหลกใหญ่นะครับวงเขาเปิดนะ20,000ว่าซั่นนะครับ เบิ่งไข่กันสะดือใหญ่อยู่นะครับ ไข่กับ2หน่วยนะครับ ถ่ายสวยอยู่นะครับเอาเล็บ ไปแต่งจังหน่อยนะครับ ไปแต่งเอานะครับ มีฟอร์มอยู่นะครับท้องหนูนะครับ ตัวนี้มีฟอร์มอยู่นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
062ครับ
062
204
204
4191ครับ
4191นะสนใจโทรมาสอบถามเรื่องนะครับ เอาบอก นั่นเพิ่นว่า
เอาตัวนี้ห่วย หมอนสิได้กำไรหลายน่ะ ไว้ทีมไปป้ายหญ้าข้างหลังอีหลี น้ำจำเป็นขายออกก็ได้อยู่ต้น
ผสมเพชรลำโขงครับ
ก็ทำแค่ตาย
อันเพิ่นสิซื้อ
โอ้ยเงินบ่ถึง
นั่นนะครับ สาวสูง130เนาะสาวน้อยสูง130 125บวก130นะครับ เพิ่นสิให้กัน20,000นะครับ ซื้อไปเลี้ยงนะครับซื้อไปเลี้ยง ปันเดียวกัน ตัวหน้านี่แดงดีนะ ซื้อไปเลี้ยง
ขายตัวเดียวนี่ก็15บาท
ขายช่วยกันรถเสียนี่เขาตัวนี้13 13ก็15แล้วรถ
เป็นหนังเอียก เงินบ่ถึง
สาวหน่อยกับ10,000กว่าบาทนี่นะครับ ตัวใหญ่เนี่ย20,000นะครับ ตัวใหญ่20,000ตัวน้อยหมื่นกันหนึ่ง
เจ้าไปรอเบิ่งก้อนกันเห็นนั่น
มันนี่ก็มาตลาดนี่ก็นี่แหละก็นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีเลยยิ่งช่วงนี้ตลาดซบเซานะครับ ครับควายก็บ่ค่อยเข้าสนามหรอก ควายเลี้ยงยิงนะครับเงียบนะครับช่วงนี้ควายเลี้ยงเงียบนะครับ แต่ว่าควายเนื้อก็ไปได้อยู่นะครับ ควายเนื้อมันไปได้อยู่ตลอดนะครับ เห็นควายงามเอามาขาย เป็นเนื้อหลายแล้วนะครับ ขาดทุนแต่ว่าก็ได้ขายอยู่นะครับ สูงเกือบ130นะตัวแม่20,000นั่นนะ ฟันน้ำนมอยู่นะ อ้วนๆนะครับ